นี่คือตรงแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ตรงแล้วนะ อันนี้เป็นสีฟ้า
มันเหลืออยู่หนึ่งช่อง
เหมือนตัว S
เห็นไหมหนูยิ้มมันมีแบบว่าเราไม่ต้องเสียใจเวลาเราเล่นไม่ได้เข้าใจไหมคะ
ใจเย็นๆค่ะ
ทำไมมันต้องจุลินทรีย์มันต้องเรียงเหมือนกันแล้วก็ต้องอยู่ที่เดียวกันด้วยมันไม่เห็นจำเป็นเลย
อะไรคะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเอ๋เราจะมาเล่นเกมแยกจุลินทรีย์นี่เลยนะคะ
แยกจุลินทรีย์
นี่เล
นี่
ย แม่ปุ๋ยแกะออกมาเรียบร้อยแล้วหนูยิ้มหนูแย้มเรียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีในกล่องอ่ะมีอะไรบ้างค่ะ
แย้มขออธิบายนะคะ
มีอะไรคะนี่คือ
อันนี้คือที่คีบค่ะเงียบเงียบ
ค่ะ
ส่วนอันนี้คือที่พอเราเปิด
ค่ะ ถาดแยกใช่ไหมคะ
อันนี้คือตอนแรกเราเปิดไว้แล้วก็แบบ เอาใส่เอาใส่แล้วก็
ค่ะ
เอาฝาถาดนี้มาปิดแต่ว่าเราเสร็จแล้ว
เป็นถาดแยกเนาะแล้วก็นี่เป็นตัวจุลินทรีย์เห็นจุลินทรีย์นี่ไหม
ตัวจุลินทรีย์
มีกี่แบบ มีสาสามสีใช่ไหมคะ
สี่แบบสี่แบบ
สามสีก็
สี่แบบ
มีตัวนี้คือจุลินทรีย์แบบตัวกลมๆโค้งๆนะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์แบบตัวยาวๆได้ค่ะ
งั้นอธิบายเองได้ไหมอะคะ
แล้วก็มีจุลินทรีย์แบบอันนี้
อันนี้ คล้ายๆเบคอนประมาณเบคอน
อ๋อ คล้ายๆเบคอนค่ะ แล้วก็มีแบบ
ส่วนจุลินทรีย์ตัวนี้เหมือน S รูป
อ๋อเหมือนตัว
S
เอส
จุลินทรีย์พวกนี้จะติดติดมากับแผ่นนี้สมมติว่าแผ่นนี้เป็นสีแดง มันก็จะติดกันมาแบบนี้ค่ะ มันจะติดอยู่ตรงนี้มาให้เราแล้วให้เราหมุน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 
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดึง มันก็จะหลุดออกมา
อ๋อ มันก็จะหลุดออกมาเหรอคะ แล้ววิธีการเล่น เล่นยังไงนะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดการ์ดขึ้นมาหนึ่งแผ่น แจ๊ดเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราจะต้องทำยังไงคะ
ทำตามเลยค่ะ
อ๋อ ขั้นตอนแรกเราจะหยิบจุลินทรีย์
ใส่ตาม
รูปทรง แล้วก็สีให้ตรงตามการ์ดที่ให้มานะคะ
อันนี้อย่างนี้ตรงแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหม นี่จึ๊บ
นี่ค่ะ
จึ๊บ โอ้
โอ้
<laughs>
นี่คือตรงแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ตรงแล้วนะ อันนี้เป็นสีฟ้า
มันเหลืออยู่หนึ่งช่อง
เหมือนตัว S แล้วก็ยาวๆสีน้ำเงิน แล้วก็เหมือนเป็นฟองน้ำสีเขียวตรงแล้วนะ แล้วเหลืออีกหนึ่งช่อง
ก็คือเรายังไม่ได้ใส่รูปอะไร คือรูปรูปจุลินทรีย์แบบนี้ แล้วเรายังไม่ได้สีใส่สีอะไรล่ะ สีแดงไง แล้วก็เลยต้องหาจุลินทรีย์แบบนี้ที่เป็นสีแดง
อ๋อ
ก็คืออันนี้ แล้วก็คีบมา
อ๋อ
แล้วก็ ปิดฝา ก็แปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้น
ปิดฝาเป็นอันเสร็จสิ้น
<laughs> เอามาใส่ด้วยกันเลย
เอามันหลุดลงมาด้วยกันแล้วเหรอคะ
เย้ เรียบร้อย
อันดับแรกจะใส่จุลินทรีย์ตามสีแล้วก็รูปทรง
เสร็จ
เหลืออีกหนึ่งอัน เราจะต้องหาจุลินทรีย์ที่สี ไม่มีตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่สีไม่มีในการ์ด แล้วก็รูปทรงต้องไม่เหมือนในการ์ดด้วยนะคะ
ตอนนี้พ่อบอมมาถ่ายให้
พ่อบอมาพอดีเลยมาช่วยถ่ายให้นะคะ
ค่ะมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะใครจะเปิดการ์ดก่อน
เกมอะไรกันเนี่ย
อันนี้เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้ได้ไหมคะ
แย้ม ยิ้ม แข่งกันนะ
ฮึ
ว้าวอุ้ยมันมีหนอน ไม่ใช่มีหนอน มีตัวสีเขียว เดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงอ่ะ
โอ้ยไม่เห็นอ่ะ
ชึบอ่าแล้วค่อยๆเราหยิบบีบแข็งไม่ได้แล้วก็มี
อันนี้สีแดง
เอานี้ละกัน ชึบ
แล้วก็รูปนี้สีฟ้า
อุ้ยสีมันเหมือนกันอีกเหรอ อ่า
แล้วก็
สีน้ำเงิน แล้วก็ เราต้องคีบจุลินทรีย์ที่รูปทรงไม่เหมือนกันแต่สีเหมือนกันได้ไหมอ่ะ
ได้ นี่เสร็จแล้ว
แล้วก็รูป อ้าวไม่เสร็จเลย
ยังไงอ่ะเพราะไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ยิ้มเสร็จแล้ว
ตรงนี้อันดับแรกเราก็ต้องใส่ตามการ์ดก่อน แล้วก็เหลือช่องที่เขาไม่ที่เขาไม่ได้ใส่จุลินทรีย์
อืม
เราก็ต้องเลือกจุลินทรีย์ที่รูปทรงไม่เหมือนกันมาใส่แต่สีซ้ำกันได้
แค่อันเดียว
อ๋อ โอเค
พร้อมนะ ต่อไปนะหนึ่งสองสาม
โอ้
ว้าว
โห
เฮ้
อะไรคะไม่ไม่ทำอะไรเลย
เอาแล้วเอาแล้วมีการยื้อแย่ง
ชึบ งั้นต้องเหมือนกันก่อนนะ มันต้องอยู่ข้างข้างด้านเหมือนกันด้วยนะ
อืม อืมเหมือนกันเด้เลยอย่างนี้เหรอ
อุ้ยถ้าทำแรงมันจะคีบไม่ได้ค่ะ
อ๋อโหเราต้องคิดด้วย
นี่นะแม่ปุ๋ยเหมือนแล้วนะ
ไหนเหมือนแล้วเหรอ
นูแย้
ชึบ เย็นเย็น
ม
อ้าวหนูแย้มเสร็จแล้
หนูแย้มเอามือมาบังอ่ะ
ว
อืม
ตอนแรกหนูยิ้ม
อ่าเกมนี้มันต้องฝึกความอดทนแล้วก็
ตอนแรกหนูยิ้มก็เอามือมาบังเหมือนกันหนูยิ้มเอามือไว้อย่างนี้ยิ้มเอาต้องเอาขยับไปทางนั้นนะ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยรู้ละ อย่างนี้ละกัน
อืม เทเลย
อ่าเทกระจาย
ฮ่าง่ายกว่า
แล้วหนูยิ้มแย้มควรอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไหม
เลย โอเคไหม
เอาไหมหนูยิ้มโอเคไหมตั้ง
อยู่
ทำไม
สติกัน
ตอนนี้กระจายแล้วนะ
มันต้อง ทำไมมันต้องจุลินทรีย์มันต้องเรียงเหมือนกันแล้วก็ต้องอยู่ที่เดียวกันด้วยมันไม่เห็นจำเป็นเลยนี่
อะไรนะ การ์ด แล้วเขาจะมีการ์ดเพื่ออะไรใช่ไหมคะ
อ่า
ทำไมเราทำเหมือนแต่ไว้คนละที่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ งั้นแล้วเขาจะมีการ์ดทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไง
ต้อง
อ่า
รูปทรงให้มันเหมือนเหมือนกัน แล้วก็สีให้เหมือนกันด้วย
ทำการตามกฎกติกาสิ
ตำแหน่งที่เหมือนกันด้วยเนี่ย
ยิมรู้ว่าเขามีการทำไม
อ่า หนูยิ้มพร้อมจะเล่นไหม
อ่าตั้งสติก่อน
อือฮึ
โอเคมาเช็ดน้ำตาเร็วเยี่ยมแม่ปุ๋ยจะรอหนูยิ้มนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้หนูยิ้มอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเพื่อการเป็นการลดลดการเบียดกันเนาะ
ได้ได้มา มาให้ปุ๋ยอยู่ตรงนี้
อ่า
หนึ่งสองสาม
สีแดงสีแดงสีแดง
ชึบ
สีแดง
อึ๊บ
สีฟ้า
จุลินทรีย์มีหลายแบบ สีเขียว
สีเขียว
แล้วก็ เย้ ถูกไหม
เขียว
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ยังไม่เคย
แล้วก็รูปทรง แล้วก็สี
แบบนึงเสร็จแล้ว
อ่า
แม่ปุ๋ยเสร็จแล้ว
หนูยิ้มเสร็จยัง
อุ๊ย แย้มยิ้มทำเหมือนแย้มเลย
ไหน
ยิ้มทำเหมือนแย้มเลย
เหมือนกันจริงๆดูสิ
เหมือนกันเดะเลยเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเอาเหมือน เหมือนกันเดะเลย
เเหมือนกันใจตรงกันรอบนี้แม่ปุ๋ยชนะ
อ่า โอเค
ไปค่ะ
อ่ะ เตรียมตัว
ชึบ
เริ่ม
หนึ่งศูนย์
โอ้มีจุลินทรีย์แค่ช่องเดียวเอง ชึบ
อืม
สีเขียวแบบนี้
โอ๊ย
สีแดงแบบ
เดี๋ยวกันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เย้
เสร็จ
แม่ปุ๋ยเสร็จแล
โอ้ยแม่ปุ๋ยเร็วอ่ะ
้ว
อ่าไม่เปิดเร็วมาก
ต้องพ่อมันต้องเช็คด้วยนะคะว่า
อ๋อนี่คือนี่ไงช่องนี้นี่คือบังคับที่เหลือก็คือห้ามซ้ำกันวางตรงไหน
พอที่แม่ปุ๋ย
สีซ้ำ
ก็ได้
เสร็จพี่ยังทำไม่ได้เพราะมือแม่ปุ๋ยมันมาบัง
ได้
อ่า
มือแม่ปุ๋ยบังเหรอคะโอเคเดี๋ยวต่อไปแม่ปุ๋ยจะนั่นให้นะแล้วต่อไป โอ้ให้มาสองอัน
โอ้
ให้มาสองอันฟองน้ำจุ๊บ
อันนี้บีก้อน
แล้วก็ อา
สีแดงก็ต้องเป็น
โอ้
สีแดงสีแล้วก็แตงกวาเสร็จเสร็จแล้ว
จึ๊บ อ้าวหนูยิ้ม
ไหนดูซิตรวจดูซิตรวจดูซิ อ่ะหนูแย้มผิด
ไม่ได้ หนูแย้มผ
หนูแย้มผิดิ
ด
หนูยิ้มถ
เปลือก
หนูยิ้มถูกต้
ูก
แล้ว
อง
อ่าไหนดูซิ
เห็นไหมเสร็จก่อนใช่ว่าจะได้คะแนนนะเพราะว่าผิดนั่นเอง
อ่า อ่าบางทีรีบเกิน
ใช่ค่ะ
นี่ยิ้มเปิดก็ได้
ยิ้มเปิดเลย ชึบ
บีคอนแดง
มาเร็วโอ้โหนี่มีบังคับสามเลย มาเร็ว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 
แล้วก็
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
เสร็จแล้ว
เฮ้ยหนูยิ้มเดี๋ยวเผื่อหนูยิ้มผิดเดี๋ยวเผื่อหนูยิ้มผิด
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวกันนะ
หนูยิ้มถูก หนูยิ้มถูกไหม
อ้าว ทำเหมือนกันทุกคนเลยนี่
หนูยิ้มถูก
เพราะว่ามันบังคับไง
แม่ปุ๋ยถูกโอ้โห
เอ้ยปุ๋ยผิด
เฮ้ย แม่ปุ๋ยผิด
อ้าวแม่ปุ๋ยผิดไหน
เพราะว่ามีตัว
อ๋อ
เนี่ยเหมือนตัว เอสสองตัวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เป็นแตงกวาอ้าว
อ๋อมีหนอนสองตัวไม่
เนี่ยมันเหมือนกัน
เออแตงกวาหมดแล้ว
ได้
เดี๋ยวแตงกวามันเหลือแค่หนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อันเพราะว่าทุกอย่างจะมีสามอันถ้าเป็นสี
อ๋อ
อ่ะมารอบต่อไป
โอเค ใช้มือซ้ายด้วย
รอบต่อไปนะพ่อบอมจะมาเล่นกับเราด้วยนะคะพร้อมหรือยัง
แต่พ่อบอมเก่งพ่อบอยก็พ่อบอมก็เลยต่อให้หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
ใครจะ ใครจะเป็นคนเปิดการ์ด พ่อบอมจะหลับตาข้างหนึ่งข้าง
โอเค ต่างกันไหมเนี่ย
แล้วก็จะใช้มือที่คีบ จุลินทรีย์ข้างที่ไม่ถนัดนะ
โอเคหนึ่งสองเริ่ม
ว้าวให้มาสองอัน
ตึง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 
เอาแล้ว
แดง
จึ๊บ
เฮ้ยคีบยากคีบยากอุ้ยอุ้ยชื่อ
ถูกด้านเลยนะถูกด้านเลยนะเอาแล้วแต่ละคน
ฮึบ
โอ้หนูยิ้มคีบอะไรโอ้หนอนตัวเอส
ไม่สิ เสร็จแล้ว
โอ้หนูยิ้มอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ป้าไม่ใช่
หนูยิ้มถูกต้อง
อ้าวทำไมไม่
นี่ป้าสีซ้ำตรงนี้
พ่อบอมสีซ้ำ
ตรงนี้มันซ้ำอยู่แล้วตรงนี้ก็
เอา
ใช
ห้ามซ้ำ
่ค่ะ
เอา
เลยรูปทรง รูปทรงไม่ซ้ำก็จริงแต่สี
สีซ้ำโอเค
พ่อบอมซ้ำ
เห็นไหมหนูยิ้มมันมีแบบว่าเราไม่ต้องเสียใจเวลาเราเล่นไม่ได้เข้าใจไหมคะ
ใจเย็นๆค่ะ
เวลาเล่นก็ไม่ได้ก็อย่ามาหงุดหงิดนะ
อ่า
อ่าหนูแย้มก็ต้องบอกตัวเองด้วยนะ
อ่าโอเค
ไม่ใช่บอกแต่คนอื่นนะอ่ามัน
เตรียมตัวนะ
บอกตัวเองตลอดเวลา
ฝึกฝนตัวเองไง
เตรียมตัวนะ
หนึ่ง สองสามว้าวให้มาสามอันเลยเราคิดแค่
ดอกแดง
ช่องเดียว
อันนี้
หนูแย้มคีบตรงนี้ตัว เอสหนูยิ้มคีบอะไรหนูยิ้มคีบตัว
ตึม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 
เอส พอบอมคีบ
ฟ้าก็ต้องเป็นอัน
โอ้ยตัวเหลี่ยมเป็นตัวเส้นๆตรงๆ
อื ม
อ้าวหนูแย้ม
เสร็จแล้ว
ไม่ถูก
หนูแย้มไม่ถูกต้อง
บอม
เสร็จแล้ว
เอา ชึบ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 พ่อบอมถูกต้อ
เสร็จ
เย
ง หนูแย้
หนู้แย้มชอบ ผิดอ่ะ
หนูแย้มเร็วเกิน
หนูแย้มเร็วแต่พลาดไง
อันนี้ผิด
แย้มงงอ่ะ
นี่ไงตัวเองก็วางตรงๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ่า
แม่ปุ๋ยมีเทคนิคพ่อบอมวางตรงไหนละแม่ปุ๋ยก็จะเอียงถาดวางเหมือนเขาเลย
ดูพ่อบอมเห็นไหมพ่อบอมมีเทคนิคคือนี่ไงวางปึ้งเหมือนเด้เลยเห็นไหม
หมุนหมุนถาดเหมือนเขาเลย
เหมือนเราเอาฐานนี่ไปวางเห็นไหมหนึ่งสองเริ่ม
โอ้เขาให้มาสามอีกแล้วหนูยิ้มคีบอะไรหนูยิ้มคีบอะไรยิ้มคีบตัวเอสมาใส่ถาดหนูแย้ม หนูแย้มตัว หนูแย้มคีบอันเดียวเดียวมาใส่พ่อบอมพ่อบอมพ่อบอม
เสร็จ เสร็จ
เฮ้ยรอบนี้
เสร็จ
หนูแย้มถูก
ชามชามชามแล้ว
นี่ นี่ พ่อบอมชึบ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 ถูก
ถูกโอ้เหมือนกันหมดเลยอ่ะวะใส่เหมือนกันเลยเตรียมตัว
เหมือนกันหมดเลย
เริ่ม
อุ้ยให้มาสามอีกแล้วชึบเอาแล้วหนูยิ้มคีบละหนูแย้ม แย้มคีบแล้วใส่แล้วพ่อบอมดูพ่อบอมพ่อบอม
นี่ เสร็จเสร็จ
นั่นไหน
จึ๊บจึ๊บอ้าหนูแย้มถูกต้องพ่อบอม พ่อบอมก็ถูกต้องห นูยิ้ม
Good job.
ยิ้มก็ถูกต้อง
ถูก หนึ่งสอง เริ่ม
อ่ะชึบ ให้มาสามอันอีกแล้วโอ้โหพ่อพ่อแม่ปุ๋ยอยากให้ได้มาหนึ่งอันมากเลยอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเอา
ให้เด็กๆจะได้คิดกันเยอะๆไง เอาแล้ว
เสร็จ
เสร็จแล้วมาวางเลย จึ๊บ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 
แยมก็โทรได้ตลอดเย้
หนูแย้มถูกต้อง
Yes
หนูแย้มได้ห้าพ่อบอมได้สามหนูยิ้มได้สามรอบสุดท้าย
อ่ะเตรียมตัว หนึ่ง สองเริ่ม
โอ้ยให้มาหนึ่งอันจริง ให้มาหนึ่งอัน
ตึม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 
ดูนะอันต่อไปต้องตัวเองต้องคิดเองนะเด็กๆต้องคิดเองชึบ
เสร็จแล้ว
ยิ้มแย้มแล้ว เรายิ้มบ้างได้บ้าง
เสร็จแล้ว
ถูกไหมชึบ
เหมือนกันเลยแฮะ
เอ้าเหมือนกันเลยอ่ะหนูยิ้มกับหนูแย้ม
แต่แค่อันนี้
ถูก
ใจตรง
กับอันนี้
แล้ว
กัน พ่อบอมไม่เหมือน
ยังได้ห้าห้า
สนุกสนานมากๆเลยสำหรับบอร์ดเกม
สามสี่ห้าสามสี่ห้า
ชิ้นนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะแม่ปุ๋ยแนะนำเลยนะไปเล่นในครอบครัวเพราะว่า
สาม เย้ยังชนะ
อืม
มีตัวคีบให้หลายอันสามารถเล่นได้หลายคนเหมาะ
อุ้ย
นี่
สำหรับเด็กโตขึ้นมานิดนึงนะคะ
แย้มชนะ
ไปค้นนี่ได้
นี่เลยลองไป
แต่ถ้า
เลย
search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถหาซื้อได้
แม่ปุยค่ะแต่ถ้าเล่น
ง่ายมากๆเลย
มากกว่าสามคน แล้วมันต้องใส่สีเขียวบางคนก็จะไม่ได้
อืมต้องแย่งกันไงต้องแย่งกัน
เพราะ เพราะ สีเขียวแตงกวามันมี
แค่สามค่ะสีเขียวฟองน้ำมี
สามอัน อันนี้มี น้ำก็มีแค่สามอันสามอันสีเขียวเอสก็มีแค่สามอัน
สามโอ้ สามอัน สามอัน ค่ะ
มันก็จะต้องแย่งกันถ้าเล่นสี่คนคนนึงก็จะไม่ได้สีเขียว
สามสาม ใช่
อืม
ถ้าต้องใส่สีเขียวอะนะ
คน
คนนึง
อ๋
อืมก็เริ่ม
ก็จะไม่มีโอกาสได้เนี่ย
อ
มั่นใจแล้ว
ถ้าตรงนี้ ถ้าตรงเนี้ย
ต้องหมั่นเล่นอย่างนี้บ่อยๆให้รู้แพ้รู้ชนะ
ถ้ามันมีแค่ อันเดียวอะถ้ามันมีแค่อันเดียวอะค่ะ
ใช่ค่ะต้องยอมรับ ฝึกการควบคุมจิตใจของตัวเอง
แล้วมันเป็นสีเขียวแล้วเล่นสี่คน
ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย
แล้วมันเป็นสีเขียวตรงเนี้ยไพ่ตรงเนี้ยเป็นสีเขียวเราก็ต้องแย่งกันนะ
ค่ะ
แย่งกันหยิบใครหยิบคนสุดท้ายคนนั้นไม่ได้
อ๋อ
เพราะ
เพราะมันมีแค่
มันมีแค่สามอันแต่ถ้าเล่นสี่ห้าคนนี่ก็จะมีเพียงแค่สามคนที่ได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ถาดให้มากี่อันนะคะ
ถาดให้มาสี่อัน
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นสี่คน
สี่
สอง
เท่านั้น
สูงสุดได้เล่นสี่
สูงสุดเล่นได้สี่คน โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มันจะสนุกที่แย่งกันตรงเนี้ย มันจะสนุก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย